สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักของแอดทุกคนนะฮะ กลับมาพบกับช่องเล่าให้ฟังกับแอดอีกแล้ว วันนี้แอดก็มีนิทานชาดกสอนใจนะฮะเรื่องการไว้วางใจมาเล่าให้ฟังกัน กระครั้งหนึ่งนานมาแล้วนะครับ มีเศรษฐีคนหนึ่งนะฮะกับคนเลี้ยงวัวสุดแสบ คนเลี้ยงวัวเนี่ยบอกเศรษฐีว่านายครับนายครับ มีราชสีห์ตัวหนึ่งมันชอบแอบมามองวัวของผม เศรษฐีนะฮะก็เลยบอกให้คนเลี้ยงวัวเนี่ยวางยาพิษราชสีห์ซะเลย คนเลี้ยงวัวนะฮะก็จัดให้วางยาพิษราชสีห์ผ่านแม่เนื้อ ที่ราชสีห์ติดพันสุดท้ายราชสีห์ก็ตายเพราะความเจ้าชู้ เศรษฐีเลยสอนว่าไม่ควรไว้ใจใครง่ายๆ แม้แต่คนที่สนิทด้วยก็ตาม เพราะภัยมักมาจากคนที่เราไว้ใจเนี่ยแหละ เรื่องนี้นะฮะสอนให้รู้ว่าการไว้วางใจใครสักคนต้องระวังมากๆนะฮะเพื่อนๆ อย่าไว้ใจใครง่ายๆ เพราะภัยอาจจะมาถึงตัวโดยไม่รู้ตัวก็ได้ แล้วเจอคลิปใหม่นะ บ๊ายบาย